ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเสี่ยงโชคกันค่ะที่ไปจิงลู่นะคะแล้วก็เป็นแบบมันไม่รู้เป็นลอตเตอรี่หรือเปล่าหรือเป็นอะไรมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนบิงโกเลยอ่ะ
เขาเรียกหวยไชน่าไง
นี่ค่ะเราก็จะจ่ายเงินผ่าน Alipay นะคะ Alipay
เออ
Alipay อ้าว Alipay
เออ
ปึ๊บนี่
เอออ่ะ
แล้วมันจะขึ้นแล้วก็ป้อนไปเลยว่าแปดสิบแปดสิบไรนี่ อ่า
เออเออเออแล้วก็จ่าย
อ่าแล้วเราก็กดจ่าย จ่ายปุ๊บเขาก็จะให้เรากดรหัสสี่ตัวแล้วก็
เออ
รหัสหกตัว แล้วปุ๊บ อ้าว ธุรกรรมของคุณมีความเสี่ยง
คืออะไรอ่ะ
คุณชนะทีคืออะไรวะ สรุปเราใช้ Alipay ของเราไม่ได้ก็ต้องให้พี่ต้องจ่ายให้เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
เออ
แล้วขุดเนี่ยอันนี้มันของพี่โต้งนะต้องได้เบอร์เก้า
พูดเลยเออ
เบอร์เก้าสีทอง
ต้องให้มีเบอร์เก้าเหรอหรือยังไง
ต้องมีเบอร์เก้า
ของฉัน
ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ให้ให้ดูดีได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
ใช่เหรอให้เบอร์เก้าเหรอ
ไม่มี ส่วนอันเนี้ย
ต้องให้ได้เลข
อันนี้บวกกันต้องได้เก้า
บวกกันนะ บวกกันให้ได้เก้า
อันนี้คือ ห้า
เออ
สี่อันนี้ก็ต้องเป็นอุ้ยเก้าว้าย
เออมีอันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ได้หกสิบละ
ได้ห้าสิบหยวน
ได้ห้าสิบหยวน
ก็เท่าทุนดิ
เออเท่าทุน
นั่นนี่อันนี้เนี่ยพี่ยังขออันนี้ให้ได้นะ
เออ
ด้วยมนต์แห่งข้ามายาแห่งตุ๊ด เดี๋ยวต้องเปิดนี้ก่อนเดี๋ยวต้องมีศูนย์สอง
เออ
กับสองสี่
เออศูนย์สองกับสองสี่ ศูนย์สองศูนย์สองมีศูนย์สาม
ศูนย์สองไม่มีอ่ะ ศูนย์สองก็ ไม่มี
เออ
เพียง
ยากเนอะเนี่ย ศูนย์สองกับสองสี่ไม่มีอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีแต่ถูกอันหนึ่งถูก
ถูกอันนึงอันนี้ถูกไหมทานอันนี้ได้ไหมให้เขาดู
สี่บวกห้าเก้า อันนี้ได้ไหม ได้ไหม
ห้าสิบหยวนอ่าโอเค
ได้ห้าสิบหยวน เอาไปไปอันนี้อันนี้ดูเล่นไงอ่ะ ต้องได้ตัวอะไรอ่ะ
พูดเหรอ
ต้องได้เป็นอะไรนะปากกา
อ่าอ่า
ปากกาต้องได้ปากกาคุกกัน
เจสันบอกงง
คนอื่นเขาขูดลุ้นนะเราไม่ลุ้นเลยอะ ปากกาเราได้ปากกาหลุน
多少钱就全部加起来的钱吗？哦，当你你当当ก็ได้นี่ได้อ่ะเอามาอันนี้ก็แปลว่า
พี่ยังได้บ้างสิปากกาต้องมีปากกาอย่างนี้ต้องมีปากกาอย่างนี้
ไหนวะดูไม่ยากดูยากนี่ไงอันนั้นนี่ไงนี่ไงนี่ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
ต้องมีหมายเลขเก้า
ไม่มี ได้คืนห้าสิบ เดี๋ยวลองให้เขาลองแกลองเอาบาร์โค้ดแกให้เขา ได้คืนห้าสิบ
นะเราดูนะ
เอ
เล่นไปแปดสิบ
อ
ได้คืนห้าสิบขาดทุนสามสิบเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
แค่นี้
ขอแค่นี้ดีกว่า
นี่กว่านี้
ห้าสิบเอาอีกใบไหม
ก็
แล้วแต่
ใบห้าสิบ
เนี่ยเอาเอาข้างข้างหน้านั้นก่อน
อ่ะ
เอาไม่เอาเอาไม่เอา นะ ขอเลือกก่อนเลือกก่อน
ห้าสิบเออ
นี่แหละเขาเรียกว่าการพนัน
เออ
มีเก้าไหมมีเก้าไหมมีมีมีอันบนอันบน
โอเค
อ้าวพอพอนะเท่าไหร่
ห้าสิบ
อันนี้อะไรตีตรงไหน
ได้ได้เท่าไหร่ร้อยหนึ่งไหมโอ้แปดสิบเหรียญโอ้เย่แปดสิบเหรียญ
ดูไหนดูไหน นี่เหรอ lucky number ตัวเป็นอย่างนี้เหรอ
ลัคกี้
เป็นไงอ่ะ
ก็คือต้องตัวอักษรหน้านี้ใช่
อ่า
เอาไปลองไป
คนอื่นเขาขูดทีหลายๆทีเราขูดอย่างนี้แหละค่ะ
ข้างล่างมีหมายเลขสองตัวนี้
อ๋อมันต้องขูด lucky number กันปะ
อ้าวอีดอกเอ้ยโทษทีค่ะลืม
ห้า
number อะไรนะกี้อัพ
อ๋อ lucky number เลยต้องขูดนี้ก่อนเอาหมายเลขสองสาม
เออขูดดิ อ๋อสิบ
หมายเลขสิบ if I did how much อ่ะ
ได้เท่าไหร่
สิบ
มีไหมอ่ะมีสิบไหมอ่ะ
หกศูนย์หนึ่งกับหนึ่งห้า
ไม่มีอ่ะ มีหมายเลขเก้า
ลุ้นเร็วลุ้นเร็ว ไม่ได้อ่ะ สิบสองสิบ อุ้ยมันจะได้ใช่ไหม มีเลขสิบมีเลขสิบ ได้เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบหยวน เลขสิบกี่อัน ห้าสิบหยวน ดีใจอ่ะเขาตกใจเลยอ่ะไม่เคยได้ เขาคิดว่าได้ร้อย
ไม่ นึกว่าได้ล้าน ก็คือว่าอันเนี้ยได้สิบก็คือได้ห้าสิบหยวนก็คือเท่าทุนอีก
เออ ห้าสิบหยวน เท่าทุนอีก
อาไทย
โอเค
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
นี่สี่นาทีแล้วนะ
ไปต่ออีก
เอาแบบอื่นดิเอาแบบอื่นไหม
ห้าสิบแบบห้าสิบ
ห้าสิบหยวนห้าสิบหยวนอันไหน
อันอื่นอันอื่นมีไหมห้าสิบอันอื่น
อันอื่นมีไหม
อันอื่นมีไหม
ไม่แบบอื่นอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
เออ ห้าสิบ
อ่ะ
เรามาดูนะ
这里中了八十块，你带百十元
เล่นยังไงไม่รู้
อ๋อพี่นุกได้แปดสิบหยวนเหรอ
啊，你ถูกไหมเมื่อกี้
ได้ห้าสิบก็เล่นต่ออีก
อ๋อห้าสิบเล่นต่อแล้วโอเคได้ 得了五十块继续玩。
ไม่หยุดเลยอ่ะ ไม่โย
ไม่有
เอ้ยรู้สึกว่าอันนี้ก็ได้ง่ายกว่าเนาะ
เอออันนี้ง่ายกว่าใช่ใช่
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ห้าสิบใช่ไหม
ใช่
โยโย่ได้ไหม นี่นะน้อยร้อยหยวนนะ ได้ยัง
ไหนไหนได้อันไหน
ได้ร้อยหยวน
แล้วได้ได้จากอะไร
หนึ่งร้อยเหรอ ใช่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย นี่ค่ะ ความพยายามเราไม่สิ้นสุด ตอนนี้กำไรแล้วนะคะ ได้ร้อยแล้ว ถ้ากำไรแล้วแปลว่าหยุดเล่นแน่นอน แต่จะขูดต่อเผื่อได้อีกนะคะ ตอนนี้ได้ร้อยหยวนละการันตี
เออ
เอ้าลืมขูดนี่ก่อน ต้องมีเลขยี่สิบเจ็ดกับเลขสามสิบสอง
อ๋ออันนี้ถ้าเกิดได้ตัวเงินก็ขึ้นก็ได้เลยว่างั้นอ๋อ
ใช่ ยี่สิบเจ็ด
哇，这有一这个能中多少？
一百万。
一百万，
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
一百万，一百万，
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
还有，
นี่ค่ะ
哦，
สาธุ
一百万，一百万，背一下。
ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบสอง
เออมีไหมไม่ม
ไม่มี
ีอ่าร้อยหยวนโอเคแล้ว
แต่ก็ ร้อยหยวนเอาเงินเข้า สรุปลงทุนไปแปดสิบเล่นหลายใบมาก
เออ
ได้ร้อยหยวนกำไรยี่สิบหยวนก็กำไรหนึ่งร้อยบาทเลิกเล่นค่ะ
เออ โอเค